สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะเราจะเรียนเรื่อง รูปเรขาคณิต2มิติแบบรูปหลายเหลี่ยมนะคะสอนโดยคุณครูอรณิชานันทพฤกษ์ค่ะ รูปนี้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมเวลานักเรียนสังเกตว่ารูปแต่ละรูปมีลักษณะเป็นอย่างไรให้นับที่ด้านนะคะ ก็จะมี1ด้าน2ด้าน3ด้านนะคะ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมมีด้านทั้งหมด3ด้านนะคะ ตัวอย่างของรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ก็มี3ด้านนะคะ รูปนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะว่ามี3ด้าน ต่อไปนะคะรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะให้เรานับที่ด้านนะคะด้าน1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้านรูปนี้มีทั้งหมด4ด้านนะคะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะก็มี4ด้านเหมือนกันนะคะรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมมี4ด้านนะคะ นี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยมมี4ด้าน ต่อไปนะคะรูปนี้นะคะเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมคือนับด้านนะคะ1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้าน5ด้านนะคะ รูปห้าเหลี่ยมมีด้านทั้งหมด5ด้าน ตัวอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นรูปห้าเหลี่ยม นี่ก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะเพราะว่ามีด้านทั้งหมด5ด้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะรูปนี้เรียกว่ารูปหกเหลี่ยมนะคะนักเรียนนับที่ด้านนะคะ1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้าน5ด้าน6ด้านนะคะมีทั้งหมด6ด้านนะคะรูปหกเหลี่ยม ตัวอย่างนี้นะคะก็เป็นรูปหกเหลี่ยมเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีทั้งหมด6ด้าน อันนี้ก็เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะมีทั้งหมด6ด้านค่ะ ต่อไปนะคะรูปแปดเหลี่ยมนะคะนักเรียนนับที่ด้านนะคะ1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้าน5ด้าน6ด้าน7ด้าน8ด้านนะคะรูปแปดเหลี่ยมมีทั้งหมด8ด้าน ตัวอย่างรูปแปดเหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็คือรูปแปดเหลี่ยมเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีทั้งหมด8ด้านนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนด้วยตัวเองนะคะ ด้วยใบงานออนไลน์นะคะและทำแบบฝึกหัดหน้า143นะคะ แล้วพบกับคุณครูอรณิชาได้ใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ